ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงต้องมาเสนอชื่อพลเอกประวิตรเป็นนายกทำไมต้องมาสร้างนั่งร้านตัวเองให้กับคนอื่นให้กับบิ๊กป้อมทำไมไม่ดันคุณอุ๊งอิ๊งไม่ดันคุณเศรษฐาขึ้นไปเป็นนายกเองเลยทำไมเพราะว่าจะต้องฝ่าด่านอยู่หลายด่านพอสมควรหากพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายกเองและอาจจะต้องสูญเสียอำนาจเหมือนเช่นนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ในอดีตที่ก็จบด้วยเหตุการณ์รัฐประหารหากพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกเนี่ยโอกาสที่จะฝ่าด่านสวในการโหวตเลือกนายกเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ขึ้นชื่อว่า3ป.บูรพาพยัคฆ์ก็ยังคงมีน้องๆอยู่ในกองทัพอยู่นั่นเองแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่หากพรรคเพื่อไทยเลือกพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะสามารถปิดช่องการทำรัฐประหารไปได้บ้างเกมเนี่ยก็สะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยมองเกมยาวไม่ได้มองแค่ปี66ปี67ที่จะได้เข้ามามีอำนาจหรืออะไรอย่างเดียวแต่มองยาวถึงปี70ดังนั้นพลเอกประวิตรมี connection ทุกขั้วคุยได้กับทุกคนอันนี้เนี่ยจึงเป็นจุดแข็งของพลเอกประวิตรในช่วงที่ผ่านมาและพลเอกประวิตรยังคงได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลแม้แต่ในการตั้งรัฐบาลครั้งหน้าพลเอกประวิตรก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลแต่ผู้จัดการรัฐบาลที่ชื่อพลเอกประวิตรเนี่ยจะยอมไหมให้น้องพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ขึ้นเป็นนายกตัวเองไม่ขึ้นเสียสละคุณอนุทินพยายามที่จะ rebrand พรรคภูมิใจไทยให้เป็นพรรคที่ไร้ขั้วเป็นพรรคที่ประนีประนอมไปได้กับทุกฝ่ายอันนี้นี่ก็เป็นจุดสำคัญดังนั้นอย่าแปลกใจที่คุณอนุทินจะมีท่าทีที่นอบน้อมกับคุณหญิงพจมานและคุณหญิงพจมานคือนายเก่าของท่านอนุทินด้วยเพราะว่าคุณอนุทินเคยอยู่รัฐบาลไทยรักไทย กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้กันอีกครั้งนะคะเรียกว่าการเมืองนั้นมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะยิ่งใกล้ยุบสภายิ่งใกล้เลือกตั้งเท่าไหร่หลายคนก็ต้องแสดงตนชัดเจนนะคะว่าจะไปอยู่ค่ายไหนจะไปอยู่กับนายคนใหม่คือใครนั่นเองว่ากันว่านะคะการยุบสภาจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นข้อแท็กติกในเรื่องกฎหมายนะคะเพราะว่าการย้ายพรรคนะคะจะต้องมีเงื่อนไขอยู่2เงื่อนไขนะคะหากเป็นการย้ายพรรคหากพลเอกประยุทธ์อยู่ครบวาระ4ปีเต็มนะคะการย้ายพรรคก็จะต้องมีสังกัดภายใน90วันนะคะแต่ว่าหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นนะคะการย้ายพรรคก็จะต้องเกิดขึ้นเพียง30วันเท่านั้นในกรณีที่มีการยุบสภาดังนั้นนะคะในเรื่องนี้ก็จะเป็นข้อกฎหมายต่างๆที่นักการเมืองนั้นก็จะต้องดูให้ดีในการที่จะย้ายค่ายย้ายเปลี่ยนโปรอะไรต่างๆนะคะซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่1หรือ2เดือนมีนาคมนี้นะคะทำให้สสนั้นยังมีเวลานะคะพอสมควรเลยที่จะย้ายพรรคนะคะหรือว่าผู้สมัครหลายคนนะคะยังมีเวลาพอสมควรที่จะหาสังกัดให้ตัวเองจึงทำให้1เดือนจากนี้ไปนะคะเราต้องติดตามทุกฝีก้าวของแต่ละกลุ่มก้อนทางการเมืองแน่นอนว่าหลายคนก็กลัวนะคะว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะไม่ยุบสภาจะอยู่เต็มคาราเบลเลยนะคะจนครบวาระ4ปีก็เลยชิงย้ายกันก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่ออยู่ในกรอบ90วันตามกฎหมายนะคะแต่ว่าน่าสนใจนะคะว่าความเคลื่อนไหวหนึ่งที่ชัดเจนนะคะก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะก็เตรียมให้พลเอกประยุทธ์นะคะลงสส ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่พลเอกประยุทธ์กระโดดเข้าสู่สนามการเมืองอย่างเต็มรูปแบบการที่พลเอกประยุทธ์จะเป็นสสครั้งแรกในชีวิตของพลเอกประยุทธ์อดีตผบ.ทบ.อดีตหัวหน้าคณะรัฐประหารนะคะอดีตที่ถือว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์นั้นมีกำแพงต่อการเป็นนักการเมืองมีกำแพงต่อการที่จะต้องกระโดดมาทำการเมืองเองเนี่ยสูงมากในสมัยพรรคพลังประชารัฐก็อยู่บนหอคอยนะคะรอให้พรรคพลังประชารัฐมาเทียบเชิญไปเป็นแคนดิเดตนายกแต่ครั้งนี้พลเอกประยุทธ์กระโดดลงมาเองเต็มตัวมาคุมพรรคเองเต็มตัวในวันนี้พลเอกประยุทธ์มีตำแหน่งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐซึ่งถูกมองว่าเป็นซุปเปอร์บอร์ดที่จะมาครอบกรรมการบริหารพรรคอีกชั้นหนึ่งซึ่งเรื่องนี้พรรคก็ต้องออกมาปฏิเสธเพราะผิดกฎหมายพรรคการเมืองนะคะแต่หากดูในกรรมการบริหารพรรคแล้วมาดูรายชื่อประธานยุทธศาสตร์หรือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ก็จะพบว่าคล้ายกันเลยนะคะคล้ายกันมากจึงทำให้พลเอกประยุทธ์ถูกวิจารณ์ว่าเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติตัวจริงนะคะอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากนะหากพลเอกประยุทธ์นะคะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะก็เป็นจุดที่สะท้อนว่าพลเอกประยุทธ์จะทำการเมืองยาวใช่หรือไม่เพราะว่าการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์นะคะหากนับจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาหากนับตามรัฐธรรมนูญพลเอกประยุทธ์สามารถเป็นนายกได้อีกเพียง2ปีเท่านั้นนะคะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์มีวาระจะครบ8ปีอีก2ปีข้างหน้าซึ่งก็ประมาณปี68ที่พลเอกประยุทธ์จะสามารถเป็นนายกได้และอายุของสว250คนนะคะก็จะสิ้นสุดปี67ในการที่จะมีอำนาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจับตาดูว่าช่วงระยะเวลา2ปีจากนี้ไปหลังจากมีการเลือกตั้งแล้วมีการตั้งสภาชุดใหม่แล้วมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วจะมีการเสนอผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่หลังจากที่ฝั่งสวเคยกระทุ้งนะคะว่าให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์จาก8ปีให้ไม่มีสิ้นสุดวาระขึ้นมาอันนี้เนี่ยก็เป็นการโยนหินถามทางขึ้นมาเมื่อเดือนก่อนนั่นเองตรงนี้นี่ต้องจับตาดูต่อไปในทางกฎหมายพลเอกประยุทธ์อยู่ได้อีกเพียง2ปีแต่ในตำแหน่งสสหากพลเอกประยุทธ์ได้เป็นสสจริงก็จะอยู่ได้4ปีตามอายุของวาระรัฐบาลหรือพลเอกประยุทธ์ก็สามารถเป็นสสได้ตลอดชีวิตด้วยซ้ำหากได้รับการเลือกตั้งกลับมาทุกครั้งนั่นเองแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจกับการที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจมาเป็นสสหรือในกรณีที่ในอนาคตหากพลเอกประยุทธ์อยู่ได้เพียง2ปีเท่านั้นจริงๆไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญไม่มีอะไรเกิดขึ้นเต็มแม็กและได้อีกเพียงแค่2ปีปี68แต่สถานะสสยังเหลืออีก2ปีนะคะตามวาระ4ปีพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงเดินอยู่ในสภาได้เป็นสสทำงานได้อาจจะเป็นสสผู้ทรงอิทธิพลในสภาก็เป็นได้ในอนาคตในทางการเมืองอันนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนทั้งหมดว่าพลเอกประยุทธ์เอาจริงแน่นอนการเดินเกมทางการเมืองที่เป็นเดิมพันครั้งนี้ตัดภาพมาที่พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรเรียกว่าในเวลานี้ก็พยายามใช้ใจบันดาลแรงตัวเองในการทำภารกิจต่างๆแล้วก็ในการปูพรมลงพื้นที่ดึงสสเข้ามาร่วมค่ายของตัวเองย้อนที่มาคำว่าใจบันดาลแรงนะคะอันนี้เนี่ยไปแคะมาหลายเดือนนะคะจะแคะได้ว่าใครนะเป็นคนคิดคือถามใครนะคะทุกคนก็จะพยายามบอกว่าไม่ได้คิดนายคิดเองนู่นนี่นั่นเองแต่สุดท้ายก็ได้คำตอบมาคร่าวๆนะคะว่าคำเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนคิดเองเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแรงไม่ค่อยมีต้องใช้ใจ ในการที่จะชูกำลังตัวเองขึ้นมาอันนี้เนี่ยพลเอกประวิตรก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นคนคิดเองเพราะว่าได้ไปถามนายทหารคนหนึ่งที่อยู่กับพลเอกประวิตรและนายทหารท่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่คิดคำเก่งคิดคำขวัญเก่งเป็นน้องเลิฟพลเอกประวิตร1ใน top 5 คนเลยก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนคิดให้นายนายเป็นคนคิดคำนี้เองนะคะก็กลายเป็น motto ของพลเอกประวิตรในการที่จะใช้เป็นการทำการเมืองในครั้งนี้นะคะแน่นอนว่ากระแสในฝั่งพลเอกประวิตรเขาก็พยายามจะดันพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกคนที่30นะคะในฝั่งพลเอกประยุทธ์ก็พยายามที่จะขึ้นมาเป็นนายกสมัยที่3ให้ได้ในแต่ละฝั่งเนี่ยก็มีขุนพลทั้งพลเรือนทั้งทหารในราชการและนอกราชการที่ทำงานให้กับทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรก็ต่างจะต้องดันนายตัวเองขึ้นมาแน่นอนว่าก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในระหว่างบ้านป่ารอยต่อกับตึกไทยคู่ฟ้าที่แต่ละทีมงานก็มีการเผชิญหน้ากันกลายเป็นรอยร้าวที่ส่งผลมายัง2ป.บูรพาพยัคฆ์ด้วยแม้ว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรความเป็นพี่น้องกว่า50ปียังคงเหนียวแน่นอยู่แต่ก็มีเหยียบเท้ากันบ้างในการทำงานทางการเมืองนะคะแต่สิ่งที่พลเอกประวิตรยืนยันมาตลอดว่ายังคุยกับพลเอกประยุทธ์ทุกวันพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าคุยกับพลเอกประวิตรทุกวันแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันตรงกันเลยว่าไม่มีการคุยในเรื่องการเมืองนั่นเองเรียกว่าแต่ละคนก็ทำเต็มที่เต็มสูบของตัวเองแต่กระนั้นก็มีเรื่องของการตกปลาบ่อเดียวกันอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์ไปตกปลาบ่อพี่ดึงสสพลังประชารัฐมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประวิตรก็ใช้ปฏิบัติการปาดหน้าลงพื้นที่ตัดหน้าท่านนายกก็ทำให้เกิดเรื่องราวในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนนี้เองในวันวาเลนไทน์นี้ 14 กุมภาพันธ์นะคะพลเอกประวิตรมีกำหนดการลงพื้นที่กรุงเทพแล้วก็เลือกเขตเลยชื่อว่าเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายจะมาปราบศัตรูให้พ่ายเลยป้อมปราบศัตรูพ่ายกลางกรุงเทพก็จะลงพื้นที่นี้นะคะส่วนพลเอกประยุทธ์ก็มีกำหนดการช่วงปลายเดือนกุมภานี้ไปลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าตัวเองนั้นเป็นลูกอีสานเกิดที่อีสานเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาเพราะเกิดในพื้นที่กองทัพภาคที่2นั่นเองซึ่งสมัยนั้นคุณพ่อของพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายทหารอยู่ที่กองทัพภาคที่2ค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นการช่วงชิงพื้นที่ทางการเมืองระหว่าง2ปอที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่อีกกระแสหนึ่งที่มีการพูดถึงมาโดยตลอดนะคะโดยเฉพาะสูตรการดีลข้ามขั้วระหว่างพลเอกประวิตรพรรคพลังประชารัฐกับทางขั้วของคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยนะคะมีการไปพูดเลยว่าคุณอนุทินก็ไปเจอคุณทักษิณที่ลอนดอนนะคะในช่วงที่ไปภารกิจที่ยุโรปนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยคุณอนุทินก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าตอนไปยุโรปเนี่ยก็ไปปฏิบัติงานอยู่กับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับทูตของ2ประเทศนะคะที่อังกฤษแล้วก็ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้ไปพบคุณทักษิณแม้แต่คนที่ร่วมคณะกับคุณอนุทินไปก็ได้ไปสอบถามมาก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ไปพบกับคุณทักษิณด้วยนะคะ แต่ความน่าสนใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เรื่องเพื่อไทยกับภูมิใจไทยแต่สนใจตอนนี้เนี่ยอยู่ที่พลังประชารัฐกับเพื่อไทยว่าจะเอายังไง คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปออกรายการหนึ่งนะคะก็มีการถามเรื่องพวกนี้แหละท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระดับแกนนำหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่เคยเคลียร์ชัดเลยว่าจะไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่เคยเคลียร์ชัดเลยว่าจะไม่จับมือกับพลเอกประวิตรไม่เคยเคลียร์ชัดเรื่องเหล่านี้เลยนะคะในฝั่งพลเอกประวิตรพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เคยปิดประตูตัวเองก็ยังคงให้เป็นเรื่องของอนาคตหลังเลือกตั้งไปอะไรต่างๆซึ่งพลเอกประวิตรก็เดินเกมแล้วว่าไร้ขั้วไร้ความขัดแย้งทำงานการเมืองรอบนี้พร้อมจับมือกับทุกฝ่ายในฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยเคลียร์ชัดในเรื่องนี้โอเคว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทยกับจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐในเรื่องการเมืองเรื่องนี้ตรงกันก็คือในเรื่องมาตรา 112 พรรคเพื่อไทยก็ไม่แตะเรื่องนี้เท่าไหร่ฝั่งพรรครัฐบาลก็ไม่แตะเลยเช่นเดียวกันมีเพียงพรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่แตะในเรื่องนี้และกลายเป็นพรรคที่โดดเดี่ยวในสนามการเมืองในเชิงอุดมการณ์นั่นเอง และหากถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงต้องมาเสนอชื่อพลเอกประวิตรเป็นนายกทำไมต้องมาสร้างนั่งร้านตัวเองให้กับคนอื่นให้กับบิ๊กป้อมทำไมไม่ดันคุณอุ๊งอิ๊งไม่ดันคุณเศรษฐาขึ้นไปเป็นนายกเองเลยทำไมเพราะว่าจะต้องฝ่าด่านอยู่หลายด่านพอสมควรหากพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายกเองและอาจจะต้องสูญเสียอำนาจเหมือนเช่นนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์ในอดีตที่ก็จบด้วยเหตุการณ์รัฐประหารเหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องคืออย่างนี้ค่ะหากพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายกเนี่ยโอกาสที่จะฝ่าด่านสวในการโหวตเลือกนายกเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าสวนี่เกิดมาในยุคคสช.ที่3ป.เรืองอำนาจมาจากการแต่งตั้งแน่นอนว่าหากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อพลเอกประวิตรชื่อพลเอกประวิตรก็สามารถผ่านด่าน250สวไปได้แน่นอนหรือแม้แต่ด่านด้านความมั่นคงก็สามารถฝ่าได้เพราะว่าชื่อพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นอดีตผบ.ทบ.เป็นอดีตพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ที่ยังมีพี่น้องในกรมกองค่ายทหารอยู่ในเวลานี้แม้ว่าอำนาจ3ป.บูรพาพยัคฆ์กับกองทัพเนี่ยจะมีระยะห่างต่อกันด้วยบริบทโครงสร้างดุลอำนาจในกองทัพที่เปลี่ยนไปในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาผบ.ทบ.ก็ไม่ได้ขึ้นตรงกับ3ป.เช่นในอดีตผบ.เหล่าทัพก็เป็นคนในสายที่ไม่ได้โตมาในสายป่ารอยต่อไม่ได้โตมาในสายของพลเอกประยุทธ์ดังนั้นก็จะมีระยะห่างระหว่าง3ป.บูรพาพยัคฆ์กับกองทัพพอสมควรแต่ขึ้นชื่อว่า3ป.บูรพาพยัคฆ์ก็ยังคงมีน้องๆอยู่ในกองทัพอยู่นั่นเองแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่หากพรรคเพื่อไทยเลือกพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาจจะสามารถปิดช่องการทำรัฐประหารไปได้บ้างแน่นอนว่าวันนี้ปัจจัยการทำรัฐประหารเนี่ยต่างจากในอดีตไม่ได้แบบเหมือนในอดีตต่อไปด้วยหน่วยทหารต่างๆที่มีการปรับโครงสร้างในกองทัพบกไปนั่นเองแล้วก็แม้แต่ขุมกำลังปฏิวัติหลักของกองทัพบกนะคะก็เปลี่ยนแปลงไปขุมกำลังหลักของกองทัพบกเนี่ยวันนี้ก็เป็นทหารคอแดงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพล1รอพลร2รอพลม2รออันนี้ที่เป็นหน่วยทหารที่คุมกำลังปฏิวัติอันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นทหารคอแดงไปดังนั้นเงื่อนไขการทำรัฐประหารเนี่ยแตกต่างจากในอดีตแน่นอนค่ะอีกสิ่งที่สำคัญนะที่ต้องจับตาดูก็คือหากเป็นชื่อพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นการภาพสะท้อนว่าอย่างน้อยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะเอาขาของตัวเองมายืนอยู่ในฝั่งผู้มีอำนาจและครึ่งขาและเกมเนี่ยก็สะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยมองเกมยาวไม่ได้มองแค่ ปี 66 ปี 67 ที่จะได้เข้ามามีอำนาจหรืออะไรอย่างเดียวแต่มองยาวถึงปี 70 เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างน้อยได้หย่อนขาตัวเองเข้ามามีอำนาจแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มีเวลาพอ 4 ปีที่จะขึ้นมามีอำนาจในส่วนของพรรคเพื่อไทยที่จะนำรัฐบาลเองอันนี้เนี่ยก็เป็นเกมของพรรคเพื่อไทยที่เหนือชั้นพอสมควรและอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนว่าคุณทักษิณก็วางเกมตรงนี้เนี่ยไว้อย่างแยบยลพอสมควรถามว่าทำไมเกี่ยวกับคุณทักษิณทำไมต้องไปโยงกับคนแดนไกลอะไรๆทำนองนี้ก็อย่าลืมนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กป้อมกับขั้วคุณทักษิณกับบ้านจันทร์สองล่าที่ทรงอิทธิพลในอดีตเนี่ยนำโดยคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ยังคงมีสายสัมพันธ์นี้อยู่แนบแน่นเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุครัฐบาลไทยรักไทยถึงขนาดที่คุณทักษิณเนี่ยโยกญาติผู้พี่พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรนี่ไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดเพราะตอนนั้นพลเอกชัยสิทธิ์เนี่ยก็โดนคอรหาเยอะพอสมควรว่าจะเป็นญาติคุณทักษิณไม่ได้เป็นเหล่าทหารเหล่ารบเป็นทหารช่างอะไรต่างๆในเวลานั้นก็โดนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะคะในฝั่งของคุณหญิงอ้อก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับพลเอกประวิตรเพราะว่าพลเอกประวิตรนั้นก็มีความใกล้ชิดกับบ้านจันทร์สองราชในอดีตเนี่ยมีถึงขั้นที่ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นนายทหารโสดนะคะมีการถึงขั้นที่ว่าจะมีการให้พลเอกประวิตรเนี่ยแต่งงานเกี่ยวดองกับคนที่เป็น connection บ้านจันทร์สองล่าด้วยเพื่อเชื่อม connection กันแต่สุดท้ายพลเอกประวิตรก็เลือกจะครองโสดจนถึงปัจจุบันนี้อันนี้นี่ก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่ยังคงมีความสัมพันธ์ต่อกันและเราก็จะสังเกตได้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยไม่เคยกล่าวพาดพิงคุณหญิงพจมานแล้วคุณหญิงพจมานเองก็ไม่เคยออกตัวโจมตีใดๆทางการเมืองอยู่ในที่ตั้งของตัวเองจุดแข็งของคุณหญิงพจมานก็คือพูดการเมืองน้อยและตัดสินใจเฉียบขาดแล้วก็จะออกแสดงตนเป็นเชิงสัญลักษณ์ในสถานการณ์ที่จำเป็นเท่านั้นซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดแข็งของคุณหญิงอ้อและคุณหญิงอ้ออ่านเกม elite ออกเพราะคุณหญิงอ้อเติบโตมาในสังคมของ elite นั่นเองค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการปูดชื่อหนึ่งนะคะขึ้นมาคือชื่อนายกสอเสือที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือคุณสุรเกียรติเสถียรไทยนะคะถามว่าทำไมต้องเป็นชื่อของคุณสุรเกียรติอันนี้ก็เกิดคำถามเยอะแยะหากไปย้อนดูโปรไฟล์คุณสุรเกียรติเนี่ยคุณสุรเกียรติเนี่ยเคยร่วมรัฐบาลยุคพรรคไทยรักไทยเคยอยู่กับขั้วคุณทักษิณมาก่อนแล้วคุณสุรเกียรตินะก็ในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรระหว่างประเทศและองค์กรในไทยในหลายๆองค์กรที่สำคัญอยู่และคุณสุรเกียรติเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็น elite ไทยคนหนึ่งเลยในสังคมปัจจุบันนี้นะคะเรียกว่าการที่จะดึงคุณสุรเกียรติมาเนี่ยหลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณต้องการจะคุยกับ elite ในสังคมไทยหรือไม่ในการส่งสัญญาณทางการเมืองใดๆหรือไม่ด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณทักษิณนะเคยบอกจุดอ่อนของตัวเองมาแล้วในหนังสือที่คุณทักษิณนะได้เรียบเรียงในช่วงวันเกิดที่ผ่านมาในช่วงปีที่แล้วที่มีการรวบรวมวิธีคิดของคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณก็ยอมรับว่าจุดอ่อนของตัวเองคืออ่านใจ elite ไทยไม่ออกไม่เข้าใจกระบวนการตัดสินใจของ elite ไทยอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดอ่อนที่คุณทักษิณก็เคยยอมรับมาแล้วนั่นเองดังนั้นชื่อของคุณสุรเกียรติเนี่ยจึงน่าสนใจในแง่ว่าคุณทักษิณต้องการจะสื่อสารกับ elite ไทยหรือไม่อย่างไรแต่ว่าชื่อของคุณสุรเกียรติเนี่ยก็เงียบลงไปหลังจากที่ทางพรรคเพื่อไทยก็ออกมายืนยันว่าไม่ได้จะเสนอชื่อนี้นะคะยังไม่มีการพูดคุยในชื่อนี้อะไรต่างๆเป็นต้นก็ต้องจับตาดูว่าชื่อของคุณสุรเกียรติจะลอยมาในอนาคตหรือไม่แต่ก็มีเสียงเตือนนะคะมาจากคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะที่ออกมาโอ้โหเป็นคู่ปรับคุณทักษิณลูกน้องเก่ากับนายเก่าตีเอง คุณจตุพรก็ออกมาเตือนคุณสุรเกียรติว่าตัดสินใจให้ดีนะคะในการที่จะตัดสินใจมาทำงานการเมืองกับพรรคเพื่อไทยให้ไปย้อนดูอดีตคนหนึ่งที่เคยมาทำงานกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ต้องบอบช้ำกลับไปนั่นก็คืออดีตนายกสมัครสุนทรเวชนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นการเมืองที่เกิดขึ้นในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีความเคลื่อนไหวจำนวนมากนะคะมากันที่ความเหนือชั้นของกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งนะคะที่ในวันที่2ป.บูรพาพยัคฆ์พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรแยกค่ายออกจากกันและในวันที่เรตติ้ง3ป.2ป.นี่ดิ่งลงมากลุ่มหนึ่งที่ชาญฉลาดที่สุดเก่งการรบที่สุดคือกลุ่มสามมิตรนั่นเองกลุ่มสามมิตรคือใครบ้างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินและคุณอนุชานาคไสยอันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเก่งการรบมากคุณอนุชานาคไสยประกาศตัวชัดแล้วว่าจะไปอยู่กับลุงตู่ไปพรรครวมไทยสร้างชาติคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะก็ชัดเจนแล้วว่าอยู่กับลุงป้อมต่อที่พรรคพลังประชารัฐอาจจะลงสสปฏิริษอะไรก็ว่าไปแต่ก็ต้องฝุ่นตลบนะคะเพราะว่าแย่งกันพอสมควรปฏิริษตอนนี้เหลือแค่100เก้าอี้นะคะแต่ว่าต้องแข่งกันเยอะพอสมควรก็ต้องไปแข่งกันฝุ่นตลบไปตบตีแย่งชิงกันให้อยู่ใน safe zone ของแต่ละพรรคให้ได้นะคะแต่อย่างนี้ค่ะฝั่งสามมิตรนะคะส่งสสในป้อมค่ายตัวเองเนี่ยไปอยู่พรรคเพื่อไทยส่งสสในมุ้งไปอยู่พรรคเพื่อไทยแต่ตัวแกนนำเนี่ยอยู่พลังประชารัฐอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาและว่าอ้าวจะยังไงในทางการเมืองคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะ วันนึงจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเอาเก้าอี้ที่ไหนมาต่อรองยังมีไพร่พลอยู่ในพรรคพลังประชารัฐไหมหรือจะไปอ้างเก้าอี้จากพรรคเพื่อไทยอันนี้เนี่ยคนเลยมองว่าอ้าวเล่นเกมอะไรข้ามขั้วกันหรือเปล่าเป็นสสฝากเลี้ยงหรือเปล่าในทางการเมืองอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสามมิตรเดินสามขาปฏิบัติการดาวกระจายไปทุกขั้วเรื่องนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ตอบนักข่าวเลยว่าเป็นเรื่องของสามมิตรไม่เกี่ยวตนเรื่องการมาดิวข้ามขั้วตั้งรัฐบาลอะไรตนไม่ทราบเป็นเรื่องที่ต้องไปดูหลังจากการเลือกตั้งตอนนี้ต้องโฟกัสการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบเรื่องนี้ไปพลเอกประวิตรก็ นิ่งในเรื่องนี้พอนักข่าวไปจี้ถามแบบนี้เข้าก็ยิ้มอย่างเดียวนักข่าวก็เลยแซวไปว่ายิ้มอย่างนี้มีมูลใช่ไหมพลเอกประวิตรก็ไม่ได้ตอบแต่ยิ้มอย่างเดียวก็รอดูปฏิบัติการครั้งนี้กันต่อไปว่ากลุ่มสามมิตรเก่งการรบเนี่ย ให้จับตาฝีก้าวเหล่านี้ให้ดีเป็นภาพที่สะท้อนว่าอะไรเป็นภาพที่สะท้อนว่าอำนาจยังคงอยู่ที่ขั้ว3ป.บูรพาพยัคฆ์รูปร่างหน้าตาครม.ไม่ต่างจากเดิมมากนักแต่มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าโอเคอำนาจทางรวมยังอยู่ที่3ป.ในระดับพื้นที่เนี่ยกระแสเนี่ยมาทางพรรคเพื่อไทยไม่งั้นทำไมกลุ่มสามมิตรต้องเอาสสไปอยู่พรรคเพื่อไทยในการที่จะลงรับเลือกตั้งกลายเป็นว่าเกมการเมืองรอบนี้ถือว่าอ่านกันยากเพราะแต่ละขุมกำลังมีอำนาจที่จะต่อรองกันพอสมควรไม่ได้เป็นแค่แบบในอดีตประชาธิปัตย์เพื่อไทยไม่ใช่แบบนั้นวันนี้ขั้วอำนาจมันมีการกระจัดกระจายเต็มไปหมดแต่ละก๊กมุมก็ต่างมี power ในตัวเองแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือล่าสุดนะคะพรรคพลังประชารัฐก็ออกมายอมรับแล้วว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและสสของร้อยเอกธรรมนัสที่อยู่พรรคเศรษฐกิจไทยเดิมรวมแล้ว13คนเนี่ยกลับมาพลังประชารัฐอย่างเป็นทางการแล้วกลับมาอย่างเป็นทางการแล้วและเตรียมให้ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะมาดูพื้นที่ภาคเหนือด้วยนะคะเพราะร้อยเอกธรรมนัสบ้านอยู่พะเยาก็ให้มาดูภาคเหนือเลยอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าร้อยเอกธรรมนัสกลับมาแล้วพลเอกประวิตรจะคุมได้มากน้อยแค่ไหนเพราะร้อยเอกธรรมนัสเป็นอริเก่า กับพลเอกประยุทธ์อย่างเต็มๆเลยรอบนี้จะเกิดความหวาดระแวงกันเองหรือไม่ และหากดูอันนี้เนี่ยก็ชัดเจนอย่างหนึ่งคือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกับเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือมาด้วยกันในตั้งแต่ยุคพรรคเพื่อไทย และเจ๊แดงเยาวภาเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่แต่ก่อนนี้เขาจะมียุคไทยรักไทยนี่เขาจะเรียกว่าเป็นวังตามลุ่มน้ำต่างๆคุณสมศักดิ์อยู่วังน้ำยม วังน้ำยมของคุณสมศักดิ์ก็มีความใกล้ชิดกับวังบัวบานของเจ๊แดงเยาวภาอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดภาพว่าอ้าวคุณสมศักดิ์ก็สามารถคุยกับเจ๊แดงเยาวภาที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือมีเป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่ภาคเหนือของพรรคเพื่อไทยได้เพราะว่าเป็นความใกล้ชิดตั้งแต่ในอดีตคือวังน้ำยมกับวังบัวบานในอดีตอันนี้สายสัมพันธ์เนี่ยยังคงแนบแน่นอยู่อันนี้ก็ต้องจับตาดูปฏิบัติการอันนี้เนี่ยให้ดีระหว่างร้อยเอกธรรมนัสคุณสมศักดิ์เจ๊แดงเยาวภาอันนี้เนี่ยให้ดีว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรในทางการเมืองในอนาคตในการทำงานทางการเมืองอันนี้เนี่ยสูตรปฏิบัติการดิวข้ามขั้วการทำงานทางการเมืองเนี่ยมันเลยตัดช้อยนี้ทิ้งไปไม่ได้และไม่เคยสยบลงได้สักทีเลยซึ่งเราก็เล่าในรายการคุยฟ้าผ่าของเราเนี่ยในทุกสัปดาห์อยู่แล้วแล้วเราก็จะอัปเดตให้ดูตลอดว่ามันมีเค้าโครงเส้นเรื่อง story มาเนี่ยอย่างไรสิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยกลุ่มสี่กุมารออกมาจากพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยที่มาซบคุณพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประวิตรเนี่ยกล่าวชมพลเอกประวิตรเลยว่าเป็นเล่าปีเล่าปีคือใครเล่าปีคือคนที่รู้ว่าจะใช้งานใครอย่างไรนี่ในการทำงานต่างๆซึ่งพลเอกประวิตรก็บอกแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ฟังเก่งแล้วก็คิดเก่งอะไรต่างๆหลังจากที่ออกจดหมายมาฉบับที่2ที่คุยกับแฟนคลับในโซเชียลว่าโอเคว่าตัวเองอ่ะไม่ได้อ่อนด้อยประสบการณ์ทางการเมืองนะเพราะทำงานทางการเมืองมาแล้ว8ปีแต่เอาจริงๆนะพลเอกประวิตรเนี่ยทำงานการเมืองมาแล้ว20ปีตั้งแต่ยุคเป็นผบ.ทบ.ในยุครัฐบาลไทยรักไทยพลเอกประวิตรได้รู้จักมักคุ้นกับนักการเมืองในยุคนั้นนะคะโดยในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนของพลเอกประวิตรเตรียมทหารรุ่น6เนี่ยคือบิ๊กกีพลเอกนพดลอินทปัญญานะคะแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยก็จะมีรัฐมนตรีกลาโหมชื่อพลเอกเชษฐาฐานะจาโรอันนี้เนี่ยก็เป็นบูรพาพยัคฆ์รุ่นเดอะเลยนะคะที่ผลักดันพลเอกประวิตรให้ได้ขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในยุคนั้นด้วยอันนี้เนี่ยพลเอกประวิตรก็อยู่ในการเมืองมาตลอดมายุครัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพเนี่ยถือดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยไปเทียบเชิญพลเอกประวิตรให้มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่บ้านป่ารอยต่อเลยดังนั้นพลเอกประวิตรมี connection ทุกขั้วคุยได้กับทุกคนอันนี้เนี่ยจึงเป็นจุดแข็งของพลเอกประวิตรใน ช่วงที่ผ่านมาและพลเอกประวิตรยังคงได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลแม้แต่ในการตั้งรัฐบาลครั้งหน้าพลเอกประวิตรก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการรัฐบาลแต่ผู้จัดการรัฐบาลที่ชื่อพลเอกประวิตรเนี่ยจะยอมไหม ให้น้องพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ขึ้นเป็นนายกตัวเองไม่ขึ้นเสียสละแล้วคนในพรรคพลังประชารัฐจะยอมไหมมาอีกอันนึงสุดท้ายนี้มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากกันนั่นก็คือพูดกันเยอะในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอนุทินเนี่ยไปร่วมพิธีรดน้ำศพมารดาของคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ที่วัดมกุฏกษัตริย์ก็เกิดภาพคุณอนุทินคุกเข่าลงไป ไหว้สวัสดีไม่ได้กราบนะแค่ไหว้สวัสดีคุณหญิงอ้อแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะคุณหญิงอ้อนั่งเก้าอี้อยู่คุณอนุทินก็ต้องนั่งคุกเข่าอยู่แล้วแล้วก็มีภาพคุณอนุทินคุยกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็เกิดภาพมากันว่าอ้าวเนี่ย ไอ้อะไรกันหรือเปล่าทำไมคุณอนุทินดูนอบน้อมจังแต่ก็เป็นธรรมชาติของคุณอนุทินในการทำงานทางการเมืองเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงกับทุกคนง่ายและคุณอนุทินเนี่ยการที่ขึ้นมาพรรคภูมิใจไทยและเป็นหัวหน้าเนี่ย mission ของคุณอนุทินอย่างหนึ่งคือการสลายภาพว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคเนรคุณคือก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยโดนด่าว่าเนรคุณจากเหตุการณ์ที่กลุ่มสสเพื่อนเนวินและกลุ่มของคุณสมศักดิ์เทพสุทินกลุ่มมัชฌิมาเนี่ยทิ้งทางฝั่งพรรคพลังประชาชนทิ้งทางฝั่งพรรคเพื่อไทยในยุคนั้นเนี่ยมาดันคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีจากวลีของคุณเนวินที่พูดว่ามันจบแล้วครับนายก็เลยทำให้พรรคภูมิใจไทยถูกมองว่าเป็นพรรคเนรคุณลืมบุญคุณคนนู่นนี่นั่นและคุณอนุทินช่วงนั้นเนี่ยยังอยู่ในช่วงถูกตัดสิทธิการเมือง5ปีจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย5ปีเมื่อกลับมาพรรคภูมิใจไทยก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินพยายามที่จะ rebrand พรรคภูมิใจไทยให้เป็นพรรคที่ไร้ขั้วเป็นพรรคที่ประนีประนอมไปได้กับทุกฝ่ายอันนี้นี่ก็เป็นจุดสำคัญดังนั้นอย่าแปลกใจที่คุณอนุทินจะมีท่าทีที่นอบน้อมกับคุณหญิงพจมานและคุณหญิงพจมานคือนายเก่า ของท่านอนุทินด้วยเพราะว่าคุณอนุทินเคยอยู่รัฐบาลไทยรักไทยนะคะในเมื่อ20กว่าปีก่อนเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเป็นรัฐมนตรีช่วย พาณิชย์ในยุคนั้นคุณทักษิณเป็นนายกนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพความสัมพันธ์ที่ดีในอดีตความสัมพันธ์เป็นเรื่องจริงที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะประวัติศาสตร์แก้ไม่ได้แต่อนาคตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งการเมืองคือเรื่องการเมืองและอย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยตีกันหนักมากโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเปิดปฏิบัติการไล่หนูตีงูเห่ามาแล้วด้วยนะคะในพื้นที่ภาคอีสานเรียกว่าพรรคภูมิใจไทยคือพรรคการเมืองหนึ่งที่สกัดแผนแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยดังนั้นโอกาสจะมาจับมือทางการเมืองเนี่ยก็ยังคงยากอยู่แล้วเขาก็ว่ากันว่าแม้คุณอนุทินจะบอกว่าไม่เคยมีใครในพรรคภูมิใจไทยคิดร้ายคุณทักษิณยังคงกตัญญูรู้คุณคุณทักษิณโอเคแน่นอนในทางการเมืองเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นนายเก่ากับลูกน้องเก่าแน่นอนแต่วันนี้คุณอนุทินขึ้นมานำพรรคภูมิใจไทยเองแล้วนะคะเป็นหัวหน้าพรรคที่พรรคภูมิใจไทยมีขนาดใหญ่โตขึ้นคุณอนุทินก็ต้องมีภาวะผู้นำในทางการเมืองแล้วเขาก็เดากันเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสยากยากพอสมควรเลยที่คุณอนุทินจะจับมือกับคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลเพราะอะไรเขาก็ว่ากันว่าในทางการเมืองเนี่ยอยู่กับลุงตู่สบายกว่าเยอะโค้ดคำพูดไว้เลยคุณอนุทินหรือเสี่ยหนูเนี่ยอยู่กับลุงตู่สบายกว่าเยอะเป็นนิทานราชสีห์กับหนูเป็นหนูที่ช่วยราชสีห์ต่อไปดีกว่าแต่หากหมดสว250คนไปอันนี้ไม่แน่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็ติดตามกันได้ต่อไปและนี่ก็คือทั้งหมดในคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้ค่ะ
SPACEBAR Podcast.